สบายดีลุงป้าเอาอ่างกันลูก
ไปดี
ปินมาดีๆลูกนมเมื่อคืนสบายดี สิน้อยสิพาพาแม่ไปใส่
ไปเก็บผัก
ไปเก็บผักบ่ไปเก็บผักคะไป ย่างพี่นะ
ไม่ได้เลย
แดดแล้วเฮ้ยเขาก็แดดเธอกัน นี่เอาผักคะก่อนลูก โอ้ยเอาผักคะก่อน เก็บผักคะพี่น้อง ผักคะผักคะ งามๆเลย
เล่นนี่
ชะอมปลูกเองจับโซ่เนี่ยว้าวน้ำลูกน้ำชะอมปลูกเองนะคะ ชะอมปลูกเองค่ะ หมากหนึ่งลี่ในเสาเรียนบอกพี่น้อง ออกอยู่นอกหัวซะเลย โอ้ ไป สองหน่วย สองหน่วยแล้ว สามหน่วย งามๆเลย พอแล้วสามหน่วยก็กินบ่หมด ไปให้มันใหญ่ สามหน่วยงาม ว้าลมเย็นเลยพี่น้อง แดด คิดน้อยลอยดีลาทาอยู่ สามหน่วยพอแล้วแกงแกงยังไร หน่อไม้ก็ไปเอายอดหนึ่ง พอ จอด กำลังต้ม แกงหน่อยหนึ่งกินผู้เดียว มาเตือน กำหนึ่ง งามงาม กำลังสิแกงพี่น้อง ต้มเปลือใส่น้ำยานาง หมักบวบล่างเหียบห้อยแล้วแล้วก็มีกบ แกงใส่กบนำ ผักคะ ยั่วๆโลดงานนี่กินผู้เดียวมาเด้อ ฝดแล้วพี่น้องฝดแล้วฝดแล้ว เราสิเอาพระเอกของเราลงแทนแทนแทนให้เดาว่าแม่นหยังให้เดา กบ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  กบกบ ใครอยากมานะมานะมากินน้ำทิพย์น้อยลอยลีลาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในทิพย์น้อยร้อยลีลาเด้อ เขาเอิ้นแกงหยังอันนี้แกงกบหรือแกงหมักบวบ เขาเฮ็ดแกงผสมเนาะแกงหน่อไม้ใส่กบใส่หมักบวบ ถ้าให้หม้อฟดอีกก่อน แทนแทนแทนกดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้ามีโอกาสมากินนำกันเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ฟดแล้วฟดแล้ว สุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ซีมก่อนเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย พระเอกของงาน ทันทันทัน ลงไปเลย แกงแบบลาวๆ กะลาวแกงเนาะ <laughs> แต่หัวเด้อ ปรุงแล้วพี่น้องกำลังสตัก
ตัก
เอายับเด้อทิพน้อยเด้อ
นอน
อืม แขนเสือลูกแขนเสือ
น้องจะใช้
ว้าวว้าวไปกินกันเลย
เพื่อนเขาเจ้า
สบายดีเด้อ เอฟ ซี สองสิบน้อยร้อยลีลามามากินแกงหน่อไม้นำกัน
เราเห็น
เพราะว่าเพชรอีหลี
จูบเอา
แม่
จูกับเพชรขนาดขอจูก็ยังเพชร
แม่ตูมให้แน่อันนี้
เบิ่งว่าแม่จะจูไหมเด้อ เอาทิปข่าวไม่คอยเนี่ยไป
ดูจะว่าหิวข้าวหิวน้ำบ่
กินข้าวอยู่ใส อยู่ใส
มึงเก่าอยู่เฮือนป่ะ ไปปะ
อยู่เฮือนนี่มันหนาวะ
อืม
อืม
เอาไว้หรือปะ
แก
โอเค
อืม ผักคานี่ซื้อบ่หรือเอาในสวน
ไปเลย
เงาะ
อ่ะก็อีเมลเด็ด เออ
มันสิตันแล้วค่ะ บ่จักโมงบ่จักอัน ย่างแล้วเด่นนี่ตอนนี้
แม่เอ้ยคนในเงินจะไปซื้อห้านปลาเป้าออก
มันไหลลุดๆๆอยู่นั่น มันบ่หยุด เฮ็ดจังไปนี่
แม่
กินน้ำดอก
เอาไปกันนะ
มันสิขาดไอ้เปรมละทอนให้ไป เอาโลดอันสองพันหันเจ้าสิเอาหยังอันสองพันนั่นได้แล้วเงินหันเอาแล้วขนมหัน
อย่ามันเถอะคือ
เออ
เอาหนึ่ง
บ่ได้เอาซ้ำอืม
บ่มันก็บ่มักปานใดเนาะกินได้ ค่ะปกติมันก็บ่มัก
เฮ้เฮ้เฮ้ เห็นตอนทำไม
เออ อยาก
ไปหนึ่งเรื่องจุดให้แล้ว
อยู่ไผกับเพชรคือเก่าเด้อ
อืมอืมไปล้างให้บ่
แต่มันอยากกินทำไมบ่สู้
เออ มันแย่มันก็ถึงเหรอ โอ้ยกงนะ เต็มอยู่ค่ะของอันนะ
นี่นะเนาะ
เพื่อนเจ้าแพ้นั่นแหละ
เนาะนี่นะ นี่กระถิ่นเนาะ นี่แกนี่ กินแกที่นอนนี่ มันก็บ่ผักเอาไปอ่ะ อืม
อารมณ์ดีหรือเปล่า
เดี๋ยวหัว
มีตานะ
เออ
มันแข็งแฮง
ก่อนมันอันนี้ มันจะมันสิกลายเป็นหอบหืดเลย หมอกวดเบิ่งแล้วหมอกวดมันก็กลายเป็นหอบหืดหากคนน่ะยังคือเก่าอยู่แบบว่าคนน่ะบ่คือคนโชว์นะ
อืม
ดีดองๆอยู่
หากแต่ปอดน่ะ มันหาย
ซะหน่อยไปใส่บ่คือ
กี่กะ ห้าสิบแล้วเดี๋ยวนี้มันสิบ่กลัวบ่
อันยัง
ตะกี้ก็ยังห้าสิบแล้ว
โอ้ยก็ราคาเก่าก็ห้าสิบนี่แหละ
เบิด ได้ยาน่ะสามอย่างกับ
บวบก็อยู่สวนเองเนาะ
เดี๋ยวตากินแม่ตอนมันนี่คือ
มีแต่ของธรรมชาติมานี่
ก็ยังยากอยู่
เอาเอามาใหม่กันให้กันเดียว
ปลูกเอง
อืม
เก็บเอา
ถ้าอยากได้ยังเห็นเอ้า
พรมยาเด้อ
กินขนาดนั้น
พรมยาเด้อ
บ่จักแกงน้อยบ่จักตำหุ่ง
ดีไปไวดูดีไปไวเด้อ ดีไวแล้วผลิตเพื่อน้ำผลิตสูงเนาะ
ผมยาเด้อ ผมยากินยา
พรมแล้ว พรมแล้ว
เล่นมาแก้วแล้วก็สิเช้าไว้ว่า เอาไว้
อืม
วะ
ยิ้มนี่ก็ลูก เบิ่งคนนะวิวกับเบิ่ง
เอ้าลืมบัดนี้ค่ะ
อืม
ลืมหน้าบัดนี้ค่ะเอ้า
เบิ่งแบบบ่
เอ้าลืมหน้าเมื่อกี้บัดนี้ค่ะ ใส่แม่ป้อมเด้ใส่แม่ป้อมจะ
ไลค์กดแชร์นะช่องทิพน้อยร้อยลีลาในเด้อจึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
มันย่างออกมาเลย